วันนี้เวลา 07.59 น.ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรม เพื่อผ่าตัดทำหมันสุนัขชื่อมาติน พันธุ์ผสม เพศผู้ อายุ 7 เดือน และสุนัขชื่อนำโชค พันธุ์เฟรนช์บูลด็อก เพศผู้ อายุ 1 ปี ซึ่งการผ่าตัดทำหมันสุนัขเพศผู้ก่อนเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ หรือก่อนการแสดงอาการเป็นสัดครั้งแรก จะช่วยป้องกันการเกิดโรคต่อมลูกหมากโตและอักเสบ อีกทั้งเป็นการควบคุมการขยายพันธุ์ของสุนัข ตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า รวมทั้งสุนัขชื่อเมา พันธุ์ผสม เพศผู้ อายุ 4 เดือน ที่เข้ารับการรักษา ผ่าตัดแก้ไขภาวะขากรรไกรล่างหัก จากอุบัติเหตุโดนรถชน ด้วยการใช้วัสดุยึดเพื่อลดการเคลื่อนของขากรรไกร ในการนี้ทรงวางยาสลบสุนัขด้วยยานำสลบ และการให้ยาสลบเข้าหลอดเลือด พร้อมกับทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด โดยทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด ผ่านจอมอนิเตอร์ ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ ความดันโลหิต รวมถึงอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้การวางยาสลบในลูกสัตว์ที่ได้รับอุบัติเหตุ ต้องใช้การติดตามอาการอย่างใกล้ชิด เนื่องจากลูกสัตว์มีความไวต่อยาสลบไม่เท่ากัน โดยทรงเลือกใช้ยาสลบที่มีความปลอดภัยสูง และฟื้นตัวได้รวดเร็ว เพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อน